อวดพริกเหมือนเคยนะคะ <laughs> พริกที่บ้านมัดนะคะ ปลูกในกระถางค่ะ ปลูกง่ายๆเลย มัดปลูก แบบ นี่จะให้ดูกระถางนะคะ อุ้ยมีทุกกิ่งเลยนะคะ มีทุกยอด หรือเขาเรียกว่ายังไงอะ ทุกข้ออะค่ะ มีทุกข้อเลยเห็นไหม ดกมากค่ะ แต่ว่าเสียดายที่ตอนที่มัดซื้อใหม่ๆ มาใหม่ๆ ไม่ได้เด็ดยอดมันนะคะ เพื่อให้กิ่งแตกเยอะๆค่ะ แต่ว่ามันก็พยายามจะออกลูกมันเองนะคะ ดูว่ามันเยอะแค่ไหน แล้วกิ่งเล็กๆก็มีด้วยนะคะ มีลูกด้วย เนี่ยปลูกในกระถางแบบนี้ค่ะ นี่มีอยู่ตรงนี้อีกด้วยเห็นไหมมันดีใจมากนะคะ พริกไทยหมดแล้วมีแค่2ต้นนะคะ มันก็ลืมคิดไปนะคะ แต่ พริกอันนี้มีอยู่3ต้นนะคะ เป็นพริกเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ชื่อฮาบาเนโร่ค่ะ เผ็ดมากค่ะ เขาว่านะคะ แต่ว่ามัดก็ยังไม่เคยชิมค่ะ เดี๋ยวนี่มันออกลูกแล้วค่ะ ต้นนี้มีอยู่3ลูกนะคะ ที่โตแล้วค่ะ นอกนั้นยังไม่โตนะคะ ยังเป็น เนี่ย ยังเป็นเพิ่ง เป็นลูก แล้วก็กำลังทิ้งดอกนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกทิ้งดอกนะคะ มันไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ ก็คือมันมีลูก เขาแตกยอดของเขาเอง แล้วก็แตกดอกของเขาเองค่ะ เพราะว่าตอนซื้อมาจากที่ร้านขายต้นไม้เนี่ยนะคะ เขาก็จะบำรุงดินมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ คือถ้าเป็นพริกกระถางเนี่ย ที่สวิตเนี่ยเราจะเพาะพันธุ์เองไม่ค่อยทันนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่นี่มันหนาวนานนะคะ คือว่าหน้าร้อนจะระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปลูกหรือว่าเพาะพันธุ์ที่ เขาเรียกอะไรอะ สวนกระจกมาก่อนนะคะ หรือว่ามันจะมาจากฝั่งร้อนนะคะ ทาง ฝั่งประเทศสวิตเนี่ยมันติดกับประเทศอิตาลีนะคะ อิตาลีจะมีความร้อนมากกว่าค่ะ จะมีอากาศที่อบอุ่นกว่านะคะ หรือว่ามีอากาศหน้าร้อนนานกว่าค่ะ ดูสิ <laughs> ลูกกำลังน่ารักเชียวไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะคะ ต้นนี้มี1ลูกอยู่ไหนคะ แอบอยู่นี่เจอแล้วค่ะ มี1ลูกใหญ่แล้วก็1ลูกเล็กๆค่ะ เพิ่ง กำลังออกอะค่ะ แล้วก็กำลังทิ้งยอดเยอะแยะเลย ทิ้งดอกนะคะ กำลังทิ้งดอก กำลังออก ที่เห็นนี่คือเป็นแบบ เป็นตัวผู้ทั้งนั้นนะคะ เป็นตัวผู้ค่ะ ดอกตัวผู้นะคะ ที่มัดเห็น เพราะว่าอันนี้ก็ใช่นะคะ มัดอยากแตะมันมากกลัวว่ามันจะหักนะคะ ถ้าหักนี่ก็ เสียดายมันนะคะ มองมันทุกวัน ต้นนี้ เป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ อาบาเนโร่ค่ะ ฮาบาเนโร่ แต่ว่าต้นนี้โดนลูกเห็บ หนักกว่าเพื่อนนะคะ เสียหายมากกว่าคนอื่นค่ะ ก็คือ หักอะค่ะ แต่ว่าทีนี้มันแตกยอดใหม่นะ คือดูสิมันหักไปจนถึงนี่เลยอะ มันหักไปเยอะมาก แล้วแต่ว่ามันแตกยอดมาใหม่งามมากค่ะ ตอนที่มันแตกใหม่เนี่ยแบบยอดอ่อนนะคะ ดีใจมากมองแล้วเฮ้ยมีความสุขตอนแรกคิดว่ามันจะตายแล้วอะค่ะ อุ๊ยขอโทษเตะขากล้อง <laughs> ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบกับผักบุ้งค่ะ เมื่อกี้ที่ทำคลิปไปนะคะ ก็คลิปผักบุ้งค่ะ ดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนนะคะ สีอ่อนบอบบางบอบบางนะคะ สีชมพูนี้ สวย ไม่มีเวลาย้ายกระถางให้มันไปอยู่กระถางใหญ่นะคะ ถ้าเป็นอยู่กระถางใหญ่มันก็จะโตกว่านี้ค่ะ มีอะไรอีก นี่เลย ภูมิใจนำเสนอเหมือนกัน นำเสนอเลย ก็คือแตงโมนะคะ แตงโมค่ะ มัดกิน ลูกมันนะคะ แล้วก็เม็ดหว่านลงดิน <laughs> เขากำลังทำก่อสร้างเห็นไหม ยกอะไรเนาะนี้ เริ่มเลื้อยแล้วค่ะ ภูมิใจมากนะคะ แต่มันดันขึ้นต้นเดียวอีกต้นนึงมันดันไม่งามดูดิ อีกต้นนึง โอ๊ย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  ต้นนี้ไม่งามเฉย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้างามนะ เต็มอะ อันนี้ก็คือ มันฝรั่งนะคะ มัดเอายอดเอาลูกแก่มันอะมาใส่ไว้ 2 หัวนะคะ มีดอก ชะบา ชะบากำลังบานมากเลยค่ะ งาม ดอกชะบา แล้วก็มีผึ้งด้วยนะคะ ดอกชะบาเนี่ยฝรั่งเก็บไปทำ ชาด้วยนะคะ ชา ตอนแรกแอปเปิลมีลูกด้วยนะ แล้วมีดอกมีลูกเต็มเลยค่ะ มีลูกประมาณ6ลูก เจอพายุไป หมดเลยไม่เหลือสักลูกเลย เหลือแต่ใบทีเนี้ย เพราะว่าพวกนี้เขาจะออกดอกแค่ปีละครั้งนะคะ ถ้าเกิดเสียหายก็คือ ถ้าดอกและผลผลิตเสียหายก็คือเสียหายเลย จะไม่ออกดอกใหม่นะคะ มาดูดอกอันนี้ใกล้ๆดีกว่า สวยมากเลยดูสิ เห็นไหมว่าคือต้นอะไรนะคะ <laughs> ตำรวจต้องมานะคะ แม่ต้องด่า <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ใช่ มันใช่นะคะ เป็นต้นกัญชาจริงๆด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นกัญชาที่สามารถปลูกได้ที่บ้านนะคะ คือซื้อมาจากร้านขายต้นไม้เนี่ยค่ะ ก็คือ เขาก็มาปลูกแล้วก็ทำชาต้ม เขาเรียกต้มน้ำชานะคะ แต่ว่า ไม่น่าจะดูดเป็น กัญชาที่สำหรับสูบนะคะ อันเนี้ยสำหรับ ทำชาเฉยๆค่ะ <laughs> ตำรวจต้องมาแม่ต้องด่าใช่ไหม <laughs> ภูมิใจนำเสนอนะ ใครมาใครเห็นใครก็ต้องแบบ เอ้ย มีด้วยเหรอเนาะ <laughs> แชะ ถ่ายรูปหมู่ดีกว่า
ขอบคุณนะคะที่กดติดตามและ มาเป็นกำลังใจให้กับมัดเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ